และไปต่อกับควันหลงวันวาเลนไทน์กันบ้างนะฮะเมื่อวานนี้ฮะเข้มมุกเขาออกงานคู่กันคุณดาว
อืม เออ
เป็น moment ที่หลายคนรอคอยนะฮะนี่มาแล้วอู้จับมือกันหวานมากๆเลยนะฮะลงมาได้เลื่อนมาเลยนะฮะเข้ม หัสวีร์กับมุกดานรินทร์รักนั่นเองครับผมเขามาออกงานอู้ทำเอาบอกว่าแฟนคลับกรี๊ดไม่หยุดดูดิเสียงกรี๊ดสนั่นเลยอะ
วาย ทำไมมันดูจริงขนาดนั้นอะ
นั่นน่ะสิคู่จิ้นจะเป็นคู่จริงหรือเปล่าคุณดาวยังไงต้องช่วยกันลุ้นนะ
เอามันยังไงไม่รู้นะ
โอ้โหและนี่นะตอนมุกดาร้องเพลงนะฮะเข้มก็คือคอยเต้นให้กำลังใจอยู่ด้วยเลยทีเดียวครับและอีกหนึ่งความเซอร์ไพรส์ในงานนี้คุณดาวดูนะ
อะไรอ่ะ
มีแฟนคลับของเข้มมุกเนี่ยเขามาขอแต่งงานกันในงานนี้
เออ
moment นี้เลยนะฮะต่อหน้าเข้มมุกกันไปเลยฮะซึ่งเข้มมุกนะอยากจะบอกว่าน่ารักมากๆ
เฮ้ย
support เต็มที่ถือป้ายแต่งงานกันนะให้ด้วยนั่นแน่นะฮะ
อันนี้คือ VIP สุดๆนะ
วีแบบ VIP มากนะฮะเป็นแฟนแซวเลยนะบอกว่าอยากถือป้ายแต่งงานกันนะให้เข้มมุกกันบ้าง
โอ้ ว้าย
ยังไงอะโอ้โหและยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
<laughs>
moment ดีๆแบบนี้เมื่อวานนะวันแห่งความรักนะฮะปิดท้ายหวานๆเลยเขาไปดินเนอร์ชาบูด้วยกันคุณเข้มก็จัดหนักเลยนะฮะมอบกุหลาบแดงให้นี่เอาสินะฮะเรียกว่าเรียกเสียงแซวจากเพื่อนๆได้เต็มเลยแฟนคลับก็คือได้ moment ต้อนรับวันแห่งความรักแบบจุกๆไปเลยฮะ
มันยังไงอ่ะเธอ
ช่ำพี่ดาวพี่ดาวพิเคราะห์สิ
ทำไมอ่ะมันยังไงอ่ะคือก่อนหน้านี้มันก็ไม่ขนาดนี้ปะ อันนี้คือความรู้สึกของแม่ป้าเลยนะ
แม่ป้าเลยเหรอ
แต่คือแม่ป้าคนหนึ่งที่นั่งดูแล้วแบบ เด็กคู่นี้มันยังไงนะ
เอางี้แม่ป้าต้องรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวรอลุ้นกันละกันนะคะ